แป๊บนึงโอเค แป๊บนึง พี่ ดูตรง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 ๆเอออ่ะเปลี่ยน อ่ะแล้วก็เอาเหมือนเดิมซูมไกลๆ ซูมให้สุด อ่ะนะ โอเคนะ ปืนละ อ่ะ แล้วเล็งปืนเล็งนกแล้วโอเค เอายัง สาม
<laughs>
กลับดีๆตรงๆสามสองหนึ่ง อืม ไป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 ตรง
โอ้ สุดยอด <laughs> เจ็ดเค motherfucker <laughs>
เยอะไง
แบบว่ามัน อือหือ เป็นอะไรที่ว่า ไม่รู้จะบรรยายยังไงละ อืม มันวุ่นวายนี่
ต้องทำอะไรคลิปมาจบเลยนะคือนะ
<laughs>
คลิปมาจบอะไร
บอกเออมันวุ่นวายแมน
บันทึกยัง
อืม